วันหยุดนี้ใครที่กำลังมองหากิจกรรมสนุกๆ
ต้องมาที่นี่เลยค่ะ พรผู้สร้างตั้งอยู่ตำบลหงเจริญอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
เขามีกิจกรรมสนุกๆเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางน้ำ
อย่างกิจกรรมเล่นสวนน้ำธรรมชาติ บอกเลยว่าสนุกสุดๆไปเลยหรือจะเป็นกิจกรรมในโซนกิจกรรมก็มีให้เลือกเล่นหลากหลายจะพาทุกคนไปตะลุยโซนกิจกรรมกันว่าจะมีกิจกรรมสนุกๆอะไรบ้าง
ค่ะ เดี๋ยว เปิดมาที่ฐานกิจกรรมแรกกับฐานกิจกรรมให้อาหารน้องไก่ซิลกี้ ในหนึ่งชุดอาหารก็จะมีการแต่งตัวน้องไก่ได้ด้วยนะคะ ได้ทั้งให้อาหารแล้วก็ได้แต่งตัวน้องไก่เลย นอกจากกิจกรรมให้อาหารน้องไก่แล้ว ก็ยังมีโซนเวิร์กช็อปศิลปะสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบงานศิลปะฐานกิจกรรมนี้ไม่ควรพลาดเลย
ทั้งน่ารักทั้งสนุก แถมผลงานที่ทำเสร็จแล้วก็สามารถนำกลับบ้านได้ด้วยนะคะ
โซนเวิร์กช็อปนี้มีงานศิลปะให้เลือกทำเยอะมาก
สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ถ้าใครที่ชื่นชอบงานศิลปะอย่าลืมพาเพื่อนๆและคนที่เรารักมาร่วมสนุกไปด้วยกันนะคะ
มา
มาเปลี่ยนปูนปั้นธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นงานศิลปะชั้นยอดกันเลยค่ะ ได้ที่ระบายสีสวยๆมาแล้ว เราก็ไปต่อกันที่กิจกรรมต่อไปกับกิจกรรมตักปลาหรรษาฐานกิจกรรมสุดท้าทายที่ใครมาก็ต้องลอง มีน้องปลาหลากหลายสายพันธุ์ให้เพื่อนๆได้เลือกตักกันเลยค่ะเป็นฐานกิจกรรมที่ช่วยฝึกสายตา
เป็น
และยังช่วยฝึกสมาธิของเราได้ด้วย และเพื่อนๆคนไหนที่ตักปลาได้ ก็สามารถนำกลับไปเลี้ยงที่บ้านได้เลย
ภายในฐานกิจกรรมตักปลาก็ยังสามารถป้อนนมปลาคาร์ฟได้ด้วยนะคะ
น้องปลาคาร์ฟที่นี่น่ารักสีสวยแล้วก็กินเก่งมากๆเลยค่ะ
ป้อนอาหารน้องปลาคาร์ฟเสร็จแล้ว ที่นี่ก็ยังมีฐานกิจกรรมให้อาหารน้องกระต่ายด้วยค่ะ ฐานกิจกรรมนี้มีน้องกระต่ายหลากหลายสายพันธุ์ให้เพื่อนๆได้เลือกลูบเลือกจับเลือกให้อาหารกันเลยค่ะน่ารักกันมากๆ
น้องน่ารัก
แถมยังสะอาดสุดๆเลยค่ะ น้องๆคนไหนที่รักสัตว์หรือชอบให้อาหารน้องกระต่ายก็มาที่ฐานกิจกรรมนี้กันได้นะคะ
รับรองว่าจะต้องถูกใจน้องๆกันแน่ๆ
ให้อาหารน้องกระต่ายเสร็จแล้วเราก็ไปต่อกันที่ฐานกิจกรรมต่อไปกับโซน DIY ค่ะโซนนี้มีงาน
ค่ะ
DIY น่ารักน่ารักให้น้องๆได้เลือกทำกันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นการ
ไม่
DIY พวงกุญแจ
ที่บอกเลยว่าโคตร cute แล้วก็น่ารักสุดๆ
หรือจะเป็นการร้อยลูกปัดที่นี่เขาก็มีลูกปัดหลากหลายสีสันให้เพื่อนๆได้เลือกร้อยกันเลยที่เป็นสายงาน
ใคร
DIY กิจกรรมนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ผลงานที่ทำเสร็จแล้วน้องๆก็สามารถนำกลับบ้านไปเป็นที่ระลึกได้เลยนะคะ
ค่ะ น้องๆ จะได้ลงมือทำเองตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ
ผลงานที่ออกมาก็จะถูกใจน้องๆกันอย่างแน่นอน
ได้งาน DIY สวยๆเก๋ๆกันมาแล้ว เราก็ไปต่อกันที่กิจกรรมต่อไปกับกิจกรรมป้อนนมน้องแพะค่ะ
ทีนี้เขามีน้องแพะให้เราได้เลือกป้อนนมแล้วก็เลือกให้อาหารเยอะมาก
น้องๆ น่ารัก เชื่องกินเก่งแล้วก็ยอมให้เราลูบทุกตัวเลยค่ะเพื่อนๆ
ค่ะ
สามารถมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ กับการป้อนนมและให้อาหารน้องแพะที่นี่ได้นะคะฐานกิจกรรมที่จะได้ทั้งความสนุกและได้รับประสบการณ์ใหม่ๆไปอย่างเต็มๆ
เป็น และ
ไปต่อกันกับอีกหนึ่งกิจกรรมสุดท้าทายที่ยิ่งมีคนเล่นเยอะมากเท่าไหร่ก็ยิ่งสนุกมากขึ้นเท่านั้น
ที่
นั่นก็คือฐานกิจกรรมประลองความแม่นนั่นเองถ้าเพื่อนๆคนไหนยิงแม่นแล้วยิ่งโดนกระป๋องร่วงแบบนี้
แล้ว
เพื่อนๆก็จะได้ลูกกระสุนเพิ่มอีก 2 ลูกเลยค่ะ ไปต่อกันกับกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้ นั่นก็คือกิจกรรมครัวจิ๋วหรรษา
กิจกรรมจิ๋วสุดคิ้วที่เด็กๆไม่ควรพลาด
ทั้งน่ารักทั้งสนุกแล้วยังได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆอีกด้วย แล้วระหว่างทำกิจกรรม เพื่อนๆก็ไม่ต้องกลัวหิวเลยค่ะ
เพราะที่นี่นอกจากโซนกิจกรรมแล้ว เราก็ยังมีโซนตลาดด้วยค่ะ
เป็นตลาดธรรมชาติวิถี พรผู้สร้างที่มีของกินอร่อยๆมากมาย ให้เพื่อนๆได้เลือกทานกันเลยค่ะ
วันหยุดนี้ก็สามารถพาครอบครัวและคนที่เรารักมาเที่ยวแล้วก็มาร่วมทานอาหารอร่อยๆกันได้นะคะ
ที่นี่เขามีอาหารอร่อยๆเยอะเลย
แถมยังเป็นอาหารที่ปลอดภัยและมีประโยชน์ด้วยนะคะ
เพราะวัตถุดิบส่วนใหญ่ที่เขานำมาประกอบอาหาร ก็เป็นวัตถุดิบอินทรีย์ที่เก็บมาสดๆจากในสวนเลยค่ะ และเมนู signature ของตลาดธรรมชาตินี้
ก็คือเมนูขนมจีนน้ำพริกน้ำยาแกงไตปลาค่ะ
อยากจะบอกว่าเจ้านี้เด็ดมากๆ ใครไม่ได้มาทานถือว่าพลาดเลย
ถ้าวันหยุดนี้เพื่อนๆได้มาเที่ยวที่นี่ เราบอกเลยว่าวันหยุดของเพื่อนๆจะไม่ใช่วันธรรมดาอีกต่อไป
ตลาดธรรมชาติวิถีพรผู้สร้าง เป็นตลาดที่เป็นมากกว่าตลาดตลาดที่สะอาดมากๆ
เป็น แถมบรรยากาศก็ดีสุดๆไปเลยค่ะ
เพื่อนๆสามารถมานั่งฮิวใจกับบรรยากาศธรรมชาติที่แสนสงบสุขทั้งนั่งทานอาหารอร่อยๆกับเราได้นะคะ
พร้อม
รับรองว่ามาที่นี่แล้วเพื่อนๆจะประทับใจแน่นอน
เป็นตลาดครอบครัวที่อบอุ่นและร่มรื่นมากๆสามารถมาเที่ยวกันได้ทุกวัย
เพราะตลาดนี้ถูกโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ
ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุ
ตลาดเรามีทั้งของคาวของหวานและเครื่องดื่มอร่อยๆมากมายเลยค่ะ
อีกหนึ่งเมนูที่อยากให้ทุกคนได้มาลองทานกัน นั่นก็คือเมนูขนมไทยค่ะขนมไทยสวยๆอร่อยๆที่เราเพิ่งทำสดๆเลยค่ะ
เป็น ใครได้ลองกินแล้วก็ต้องติดใจกันอย่างแน่นอน
อย่าลืมนะคะทุกคน ตลาดธรรมชาติวิถีพรผู้สร้างของเราจะเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาใครที่อยากมาเที่ยวมาชมหรือนั่งทานอาหารอร่อยๆ
ใคร
พวกเราก็ยินดีต้อนรับค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวหรือที่พักผ่อนหย่อนใจ ที่ที่มีทุกอย่างครบพร้อมแบบนี้ต้องพรผู้สร้างเลยค่ะ ไม่ว่าจะฝนตกแดดออกที่นี่ก็ยังเปิดต้อนรับทุกคนนะคะ และที่อยากจะนำเสนอที่สุดกับ unseen ของตลาดธรรมชาติวิถีพรผู้สร้างก็คือร้านพรผู้สร้างผักผลไม้อินทรีย์ไร้สารที่รวมผักผลไม้อินทรีย์ไร้สารสดๆจากในสวนของพรผู้สร้างสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รักสุขภาพ
นั่น ร้าน สำหรับ
หรืออยากทานผักผลไม้อินทรีย์ไร้สารสามารถมาเลือกอุดหนุนกันได้ที่ร้านผักอินทรีย์ไร้สารของเรานะคะลืมบอกไปว่าทุกวันเสาร์อาทิตย์เราจะมีการสาธิตวิธีการกดลอดช่องเป็นลอดช่องสูตรโบราณ
ก็ และ เป็น
เราจะสาธิตวิธีการกดลอดช่องตอนเที่ยงตรงของทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะลองชม หรืออยากจะลองชิมลอดช่องสูตรโบราณของบ้านพรผู้สร้างสามารถมาพบกันได้ที่ตลาดธรรมชาติวิถีพรผู้สร้างนะคะบอกเลยว่าลอดช่องของเราทั้งอร่อยทั้งเด็ดแถมยังหาทานยากมากๆฉะนั้นใครที่ชอบกินขนมลอดช่องไม่ควรพลาดนะคะต่อกันกับกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้
ก็ บอก แถม เพราะ ไป
เป็นกิจกรรมที่ใครมาพรผู้สร้างแล้วไม่ควรพลาดก็คือกิจกรรมเดินชมสวนผักอินทรีย์ไร้สารของบ้านพรผู้สร้างภายในฐานกิจกรรมน้องๆก็จะได้ให้อาหารน้องไก่
นั่น ภาย
ได้อุ้มน้องไก่และสัมผัสน้องไก่แบบใกล้ๆทั้งยังสามารถเก็บไข่อินทรีย์สดๆจากในฟาร์มได้เลยมีทั้งไข่เป็ดไข่ไก่ไข่นกกระทาให้เพื่อนๆได้เลือกเก็บกันเลยค่ะเที่ยวที่มีครบทุกอย่างแบบนี้เพื่อนๆจะพลาดกันได้ยังไงสามารถมาพบกันได้ที่ตลาดธรรมชาติวิถีพรผู้สร้าง
พร้อม มี ที่ สาม
เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาพลาดได้ยังไงที่จะมาเที่ยวหนึ่งเดียวในจังหวัดชุมพรครอบครัวและคนที่เรารักมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
จะ พา
บ๊ายบาย